สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมช่องรถไถสายด่วนครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำหวีดนะครับผม ทำหวีดใส่รถไถ ที่ลงคลิปไปใน TikTok ว่ามีคนสนใจ ทำไงพี่ทำไมเสียงหวีดหวานจังเหมือนเทอร์โบเลย วันนี้ผมก็จะมาสอนครับผม อันนี้ก็เป็นแหวน เป็นถ้วยลูกปืนของจักรยานครับ อันละสิบบาท สองตัวก็ยี่สิบครับ อันนี้ผมซื้อมา ห้าคู่ครับผม ซื้อได้ในร้านขาย อะไรจักรยานทั่วไปครับ ตามบ้าน พอเราได้มานะครับผม ให้เอามาประกบกันแบบนี้ แล้วก็เชื่อมปิดไม่ให้มีรูเลยนะครับผม เดี๋ยวเสียงมันจะออกด้านข้าง พอเราเชื่อมเสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เชื่อมเชื่อมเสร็จ เราก็หาเหล็กหรืออะไรแบนๆมา เชื่อมติดนะครับผม เหล็กรูก็ได้ครับผม อันละสิบบาท ทุกอย่างยี่สิบมีขายครับ ก็เชื่อมประมาณ นี้ครับ แล้วก็ นำไปใส่ได้เลย เสียงก็จะออกมาเหมือนที่ลงไปใน TikTok ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับผม